สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูตูนอยู่ที่วัดพรานบุญจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะวัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่พ่อท่านคล้ายนะคะ ให้การสนับสนุนแล้วก็มาสร้างวัดพรานบุญไว้นะคะ ให้ชาวไทยหรือชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่นะคะสักการะดูแลใครที่อยากประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานนะคะ อย่าลืมมาบูชาที่นี่นะคะ